นำฉันไปด้วย นำฉันไปด้วย ฉันช่วยเธอได้ ฉันช่วยเธอได้ ขมนิดๆ หวานเป็นลม ขมเป็นยาค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ และท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ วรุตาก็ยังอยู่ท่ามกลางธรรมชาติได้ยินเสียงนกร้องไหมคะ มีความสุขเนาะ ความสุขที่รอบตัวของเรา ไม่ต้องไปซื้อไปหา ไม่ต้องเอาเงินไปแลกมา เราก็ได้กันทั่วทุกทุกท่านเลยละค่ะ แค่เรามาอยู่กับธรรมชาติ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ไม่ต้องสลับซับซ้อนอะไรมากมาย แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วล่ะค่ะ <sighs> วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่วรุตาก็ยังคงอยู่ในป่าเหมือนเดิม และก็แน่นอนค่ะ วรุตาก็ยังอยากจะแนะนำผักป่าในต่างแดนที่ทานได้ แถมเป็นยาสมุนไพรเพื่อช่วยในการรักษาสุขภาพของเราให้แข็งแรงด้วยนะคะ การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ แล้วตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับใครบ้าง ตัวนี้ที่วรุตาจะแนะนำให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ และท่านผู้ชมที่รักทุกๆท่าน ได้นำไปรับประทานเพื่อที่จะช่วยบรรเทาโรคภัยไข้เจ็บหรือป้องกันก่อนที่เราจะเป็นโรคค่ะ ตัวนี้นะคะสำหรับบุคคลที่ไม่มีเรี่ยว ไม่มีแรง อ่อนล้า ทำอะไรก็เหนื่อย เดินก็เหนื่อย แม้กระทั่งจะกินข้าวจะทานข้าวก็เหนื่อย ไม่มีเรี่ยว ไม่มีแรง ผอมแห้งแรงน้อยนะคะ วรุตาอยากแนะนำตัวนี้เลยค่ะ แล้วสำหรับคนที่ มีกลิ่นตัวเหม็น รักแร้เหม็น เท้าเหม็น ปากเหม็น ทุกอย่างที่เหม็นๆนะคะ ในร่างกายของเรา นำผักป่าตัวนี้นำไปรับประทานหรือนำไปต้มเป็นน้ำดื่มค่ะ เอาถุงมาด้วยนะคะ ไปเก็บกันด้วยกัน ไปกันเลยค่ะ ผักตัวนั้นที่วรุตาเอ่ยถึงก็นี่ค่ะ ตัวนี้นี่เอง นี่คือ คนไทยในต่างแดนให้ชื่อว่าหญ้าเจ้าชู้หรือตีนตุ๊กแกนั่นเองค่ะ เขามีสรรพคุณในการล้างพิษที่ตับแล้วก็ที่ไตนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ เขาจะช่วยในเรื่องของการปรับความสมดุลให้กับร่างกายของเราด้วยค่ะ เมื่อตับของเราซึ่งเป็นด่านประการแรกในอวัยวะภายในของเราเขาสะอาดนะคะ จะทำให้ร่างกายของเรารู้สึกปลอดโปร่งแล้วก็มีสุขภาพดีค่ะ และหลังจากนั้นก็มาล้างไตซึ่งเป็นด่านสุดท้าย เราก็นำเอาผักตัวนี้นะคะ ไปต้มกับน้ำแล้วใช้ดื่มเพื่อที่จะล้างตับล้างไตของเราให้สะอาด รวมทั้งแน่นอนค่ะ ผักตัวนี้เขาจะมีฤทธิ์เย็นช่วยปรับฮอร์โมนในร่างกายของเราให้กลับคืนสู่ความปกติด้วยค่ะ เมื่อทุกอย่างกลับคืนสู่ศูนย์กลางนะคะ ก็จะไม่มีโรคค่ะ เดี๋ยวเราดูใกล้ๆเรียนรู้ศึกษากันไปอย่างช้าๆด้วยกันนะคะ ทำไมถึงเรียกเขาว่าหญ้าเจ้าชู้หรือตีนตุ๊กแกเป็นเพราะว่า เขามีหนามเล็กๆนี่เห็นไหมคะ ใครเข้ามาใกล้เขาก็ต้องเกาะเกี่ยวไปด้วยค่ะ เขาก็พยายามจะบอกว่าเอาฉันไปกินนะ เอาฉันไปกิน ฉันจะช่วยเธอให้หายจากความเจ็บความปวด หายจากโรค และพวกเธอก็จะมีสุขภาพดี นี่คือสัญญาณที่เขาบอกกับเราค่ะ นำฉันไปด้วย นำฉันไปด้วย ฉันช่วยเธอได้ ฉันช่วยเธอได้นะคะ นี่คือสัญลักษณ์ของหญ้าตีนตุ๊กแกหรือหญ้าเจ้าชู้นั่นเองค่ะ นี่เห็นไหมคะ เขาอยากให้วรุตานำเขาไปด้วยเห็นไหมคะ ก็ติดนิ้ววรุตาเลยค่ะ วันนี้แน่นอนค่ะ วรุตาจะนำเขากลับบ้านไปด้วยค่ะ เห็นใบเขาไหมคะ เห็นก้านเขาไหมคะ เห็นหนาม เขาเรียกว่าหนามเนาะ หนามหรือขนของเขาเล็กๆๆๆๆค่ะ เขาจะมีลักษณะก้านคล้ายๆกับยอดอ๊อบนะคะ ดูกันให้ชัดก่อนนำไปรับประทานนะคะ เขาเป็นผักเลื้อยนะคะ เขาเรียกว่าเป็นเถาวัลย์เนาะ เป็นไม้เลื้อยนี่ค่ะ ดูกันให้ชัดๆ เราสามารถที่จะนำไปทานสด ทำไปเป็นสลัด หรือจะนำไปใส่ในไข่เจียว หรือจะนำไปนึ่ง หรือจะนำเอาไปลวกแล้วก็ไปยำ หรือจะทำอะไรตามเมนูต่างๆ ตามใจชอบได้เลยค่ะ อยากจะทำแบบไหนก็ทำเลยค่ะ มาเก็บกันค่ะ เดี๋ยววรุตาจะพาเพื่อนๆมาลองชิมด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้ว1อัน แล้วพอเขาแก่ตัวนะคะ เขาจะมีดอกเล็กๆ เห็นไหมคะ เห็นมุมนู้นไหมคะ ดอกเขาจะเป็นดอกสีขาวน่ารักน่ารักค่ะ เห็นไหมคะ ภาพอาจจะไม่ชัดนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ มีดอกเล็กๆค่ะ เดี๋ยววรุตาชี้ตรงนี้ให้ดูเห็นไหมคะ ดอกของเขาเล็กๆค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันด้วยกันนะคะ ว่ารสชาติของเขาจะเป็นแบบไหน ขมนิดๆ หวานเป็นลม ขมเป็นยาค่ะ แต่ขมของเขาน้อยกว่าสะเดานะคะ สะเดาวารุตาแนะนำให้ไปลวกนะคะ มาดูกินใบเขานะคะ ใบของเขาไม่ขมนะคะ แต่ก้านของเขาจะขมค่ะ ขมนิดนึงค่ะ ตรงก้านแต่ใบของเขาไม่ขมค่ะ อร่อย อร่อยค่ะ ร่างกายของเรามีด่านปราการหลายๆด่านนะคะ ที่จะดักของเสียก่อนที่ร่างกายของเรา จะนำไปใช้หลังจากที่ผ่านกระบวนต่างๆไปแล้วยังต้องกรองของเสียออก เอาของเสียออกจากร่างกายของเรา ร่างกายของเราเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดในโลกเลยค่ะ แต่สิ่งหนึ่งนะคะ ถ้าเราอยากจะมีสุขภาพที่ดี สุขภาพแข็งแรง เราต้องช่วยเขาด้วยนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันเพื่อที่จะให้เราได้มีสุขภาพที่ดีไปนานๆค่ะ เรียนรู้อยู่กับธรรมชาติแล้วเราจะมีความสุขค่ะ สำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปก่อน แต่อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับวรุตาด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ